A bullet in my chest, you're written bound and etched forever in my mind.
Okay, everybody, this is D J N Remixer
Fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not
for Community Music Recorder.
knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got to love, we got to love. No, I'll never let you go.
Ladies and gentlemen, let's join with us at the party tonight.
It isn't easy.
Performance by Ahmad Riyadi Remix.
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยคุณที่รักทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้นะฮะผมก็ได้มาตรวจงานนะครับ ที่โซนสเปลนะฮะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็เลยถือโอกาสมาถ่ายให้เลยนะครับผม จุดนี้ผมว่าจะถ่ายบ่อยนะ ที่โซนสเปลเนี่ยนะครับผมก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรฮะ <laughs> ก็เหมือนอยากถ่ายเฉยอะเนื่องจากคลิปที่แล้วอะผมถ่ายไปอยู่ที่บ้าน แล้วทีเนี้ยได้มาอัปเดตนะฮะผมเกี่ยวกับรถคันนี้ว่าทำไปถึงไหนแล้วนะครับ ทีเนี้ยผมได้ลงไปแต่ไม่รู้เป็นไรว่ามันมันลงไม่ได้อะครับ อืม มันลงไม่ได้ ลงแล้วก็คนดูก็ดูไม่ได้นะครับ ก็เลยจะมาถ่ายตรงนี้ให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะลงได้หรือเปล่า หรืออ่า YouTube ได้ทำการอัปเดตข้อมูลอะไรใหม่หรือเปล่า ก็เลยผมก็ไม่รู้นะ ก็เลยอ่าลองถ่ายอีกรอบนึงแล้วกัน เดี๋ยวจะลงอีกรอบนึงแล้วกัน รอบนี้ก็จะไปไวๆนะฮะ คลิปจะได้ไม่ยาว ก็คือคันนี้ไม่ได้อะไรอะไรนะ แต่รถมันก็จะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะ มันเหมือนมันเรียกแสงมากกว่า เพราะว่ารถรถอะเมื่อวานเนี้ยฝนตกนะครับผม อ่า เมื่อวานฝนตกรถก็เลยเขอะ ผมก็เลยไม่ได้ล้างนะ แค่เช็ดๆเฉยๆนะครับ ก็จะเขอะๆหน่อย แต่ว่ากล้องมันหลอกตาครับ มันเลยดูแบบวิงวังหน่อย <laughs> อ่า นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ จะเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเพิ่มเติมคือเครื่องนะฮะ เครื่องก็ได้ทำการนะฮะ อ่า อัพซีซีเพิ่มนะฮะ ลูกอะไรก็ขอยังไม่บอกนะฮะ <laughs> บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ อ่า ได้ทำเรียบร้อยเลยนะครับ เครื่องนะฮะ ตอนนี้เก็บนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยเครื่องตัวนี้มันก็อย่าอย่าเอ่ออย่าเรียกว่าเรียบร้อยดีกว่า เครื่องตัวนี้ผม ผมแค่เป็นโมเดลเฉยๆนะ ผมทำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาผมจะเพิ่มอีกไซส์หนึ่งนะ ผมจะทำเพื่อที่ไปวิ่งทริปไปก่อน เพราะว่าผมจะดูเก็บเก็บเขาเรียกเก็บอะไร เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ กับเครื่องตัวนี้นะครับ กับ step นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผ่านกลับมานะครับ ผมก็จะรื้อเครื่องนะฮะออกแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งไซส์นะครับ อ่ เนื่องจากอะไร เนื่องจากผมได้ไปลองรอบแรกนะครับ คือลองผิดลองถูกครับ เกี่ยวกับฝานะครับทำให้ลูกเบรกนะครับ ลูกเป็นรอยนะครับ ก็เลยกะว่าจะ up size เพิ่มนะครับ เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนลูกนะครับ เปลี่ยนลูกก็ต้อง up size เพิ่ม คือจะเปลี่ยนเป็นไซส์เดิมแล้วตีปลอกผมก็คงไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันจะเปลืองงบประมาณนะครับ เพราะทำมาเยอะแล้ว ก็เลยกะว่าจะ up size ลูกขึ้นไปอีก อีกไซส์หนึ่งนะครับ หรือไม่ก็อีกหนึ่งมิลเลยครับ อ่า ก็คือเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ step นี้ แต่ตอนนี้ผมยังเหลือสเตอร์นะที่ยังไม่ได้ไล่นะ สเตอร์ยังเป็นสเตอร์สิบสี่ สามสี่นะครับ อ่า สเตอร์ยังเป็นสิบสี่ สามสี่อยู่นะ ก็ตอนนี้ไล่ลงที่ อ่า น่าจะเกือบร้อยห้าแล้วนะ แต่ผมผมผมไม่เคยลองซัดถึงร้อยห้าที ผมแค่ร้อยสี่กว่าๆผมก็ผ่อนแล้ว เพราะว่าผมกลัวเครื่องจะมีปัญหานะครับ แต่ตรงเนี้ยเครื่องอ่ะผมได้ลองสตาร์ทได้ได้ได้ลองแบบว่า test แล้วนะ คือเงียบกว่ากว่าเก่านะครับ เงียบกว่าเครื่องตัวที่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ตอนนี้ไล่น้ำมันอยู่นะครับ น้ำมันน่ะ รู้สึกว่ามันน่าจะ แต่มันผมว่ามันก็ดีนะ ผมไล่หนานะตอนเนี้ย น้ำมันเป็น อี ยี่สิบ นะครับ ตอนแรกไล่เก้าห้าธรรมดาเนี่ยแหละ น้ำมันปั๊มทั่วไป ไปไปมา อ่า ผมรู้สึกว่ามันเติมลองเติม อี ยี่สิบ ดูเติมได้ ผมผมก็เลยว่าไล่ อี ยี่สิบ เลยครับ เพิ่มน้ำมันให้หนาขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็กะว่าจะคาบูไปล้วงปากเพิ่มอีกนะครับ เพราะคาบูตอนนี้เป็น N Pro นะครับ N Pro N Pro เอ่อแท้เกรดแท้โรงงานนะครับ คือเทียมนั่นแหละนะครับ ก็เป็นปากเอ่อยี่แปดนะครับ เป็น standard ของเดิมนะครับ อ่า ก็เลยจะไปคว้านปากเพิ่ม แล้วก็ไล่นมหนูเพิ่มอีก อ่า อีกเบอร์หนึ่งนะครับ อ่า เบอร์หนึ่งรู้สึกว่าน่าจะประมาณ อ่า ตอนนี้ผมใช้อยู่ยี่ร้อยยี่แปดก็ต้องเป็นเพิ่มเป็นร้อยสี่สิบนะครับ อ่า นมหนูหลักนะครับ อ่า นมหนูเบาๆก็เดินเบาก็ใช้เป็นสี่สิบเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเพิ่มเติมครับ แต่ที่ผมตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเนี่ย ยังแก้ไม่ตกก็คือเมื่อวานนี้ครับ ขับมาตั้งนานแล้ว ขับมาหลายวันแล้วแหละ run-in มาได้ โอ้โห สองร้อยโลแล้ว อ่า ผมรู้สึกว่าควันมันไหลครับ แล้วไหลไหลเยอะเลย เพิ่งมาไหลเมื่อวานนะครับ แต่แต่แต่พอผมขี่กลับบ้านอ่ะ ประมาณยี่สิบโลอ่ะ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่า ว่ามันยังไงอ่ะ ไม่รู้สิ ผมก็พูดไม่ถูก ใครรู้ช่วยบอกที ผมขี่มาผมไม่มีควันไหลเลยนะ แล้วเวลาขี่ผมก็ก็ก็ขี่ปกตินะขับปกติ ควันก็ไม่ไหลนะ แต่พอจอดเฉยๆอ่ะ สักประมาณสักสิบนาทีห้านาทีเนี่ยแหละ ควันจะไหลออกท่อนะ ผมไม่แน่ใจแม่งสีขาวหรือสีดำ ถ้าสีดำเนี่ยผมก็น่าจะพอรู้ไงว่ามันเป็นน้ำมันหนา แต่เนี่ยมันออกแบบขาวๆมันมันมองไม่รู้เรื่องครับ แต่คือเนี่ยนะอาการก็คือจอดนะครับ จอดรอบเดินเบานะครับ ปกติ สักพักหนึ่งควันจะไหลครับอืมประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีนะควันจะไหลแต่พอขี่ไปสักพักหนึ่งควันก็จะหายนะครับหรือว่าจอดไว้เฉยๆเนี่ยแหละจอดไว้ดับเครื่องเนี่ยสักสักครึ่งชั่วโมงมามาสตาร์ทใหม่ควันก็จะไม่มีนะครับผมก็ยังงงอยู่จุดนี้แต่ตอนแรกผมกะว่าผมจะรื้อเมื่อวานเนี้ยผมกลับบ้านไปอ่ะผมขับรถประมาณยี่สิบกว่าโลนะผมจับจับอ่าจับไมล์วัดรอบอยู่ดูอยู่นะ อ่าไปถึงบ้านควันไม่ไหลครับงงเลย จอดสักพักหนึ่งสักห้านาทีสิบนาทีก็ไม่ไหลนะ อ่าฮะผมเลยว่าเอ้ยจะรื้อก็เลยไม่รื้อเลยว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นลูกที่อ่าเป็นที่สาเหตุลูกเบรกหรือเปล่านะครับ เป็นที่สาเหตุลูกเบรกหรือเปล่าเออที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วลูกมันเป็นรอยไงมันเลยหลวมมันเลยรวนหรือเปล่าแล้วก็อีกอีกอีกเอ่ออีกกรณีหนึ่งผมคิดว่า ซีลกั้นวาล์วหรือเปล่านะครับเพราะแคมยกสูงนะครับอ่าแคมยกเกือบเจ็ดนะครับแต่แต่แต่ก็คือฝาตรงนี้ที่ผมเอามาเป็นฝาใหม่ด้วยไงเลยไม่ได้ test ว่าแคมชนหรือเปล่านะครับแต่ก็จะลองใช้ไปก่อนนะครับก็ จะเอ่อถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่นะครับแล้วก็ไปวิ่งทริปนะครับก็คือพังก็ให้พังคามือไปเลยครับว่า step ผ่านไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านผมก็จะได้แก้ใหม่แต่แต่ผมคิดว่าว่าน่าจะผ่านนะครับเพราะว่าผมได้รื้อได้ถอดประกอบเครื่องนี้เป็นสิบรอบเลยนะครับ อ่าจากคลิปต่างๆที่ผมลงไปนะเกี่ยวกับการประกอบเครื่องอันนั้นในยังส่วนน้อยนะครับแต่จริงๆแล้วผมรื้อมากกว่านั้นนะครับ อ่าเพื่อที่จะมาดูอ่าเกี่ยวเฉียวชนนะครับมาดูพวกรายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลผมจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ว่ามันโอเคแล้วแหละ แค่ว่า น่าจะเกี่ยวที่ลูกนะถ้าจำไม่ผิดเออถ้าคิดไม่ผิด นะครับเดี๋ยวก็กลับมาจากทริปนะครับอ่าเขื่อนขุนด่านวันที่สี่นี้นะครับสี่ตุลาคมนี้นะฮะก็จะ ทำการรื้อประกอบเครื่องอีกรอบนะครับไม่ว่ารถจะพังหรือไม่พังก็ช่างนะฮะผมจะรื้ออยู่แล้วแล้วผมก็จะ up step หนึ่งนะครับอ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะ ที่ว่าลงไปเกี่ยวกับไมล์วัดรอบนะ ไมล์วัดรอบของผมเนี่ยผมไล่จบหมดแล้วนะครับยกเว้น เกน้ำมันนะครับตัวลูกลอยในถังผมพังนะครับนี่ เห็นไหม โอเคเห็นไหมใช้ได้ปกตินะครับ คือตาร์ทเครื่องก็คือขึ้นนะครับปกตินะครับโอ้ตอนนี้ตาร์ทมือผมมันจะนี่หน่อยนะ เพราะว่า เพราะว่าเกิดจากลูกมันฟิตนะครับแล้วก็กำลังอัดมันเยอะนะครับผมเห็นไหมตัวนี้ก็จะขึ้นนะวัดรอบก็ขึ้น นะฮะตัวเลขนี้ก็ขึ้นนะฮะ แล้วก็นาฬิกาก็ปกตินะครับผมเหลืออยู่ตัวเดียวก็คือ เกน้ำมันนะฮะที่มันไม่ขึ้นเพราะว่าลูกลอยในถังผม มันเสียเสียตั้งแต่ตอนไมค์ที่แล้วนะครับไมค์เป็นไมค์ธรรมดานะฮะติดรถ อ่าก็เลยว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะฮะ น่าจะหายนะ มีคนตอบผมมาเยอะนะครับ ที่ติดตามผมใน YouTube หรือติดตามผมใน Facebook นะครับก็จะตอบผมมาเยอะว่ามันใช้ได้ครับถ้าเราเปลี่ยนตัว เอ่อลูกลอยในถังนี่คือใช้ได้เลยตัวเกครับ เกวัดน้ำมันเนี่ยลูกลอยในถังนะเกก็จะขึ้นเลยปื๊ดปกติเลยโอเคครับผมก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบสวัสดีครับ เอาเฮ้ย เนี่ยผมลืมสังเกตเลยใครเอากล้วยมาไว้เนี่ย เดี๋ยวเราไปตามหาคนเอากล้วยมาไว้นะครับ <laughs> สงสัยเอามาให้เรากินอ้าว ว่าไงบิ๊ก ทำอะไรอ่ะ ใครเอากล้วยมาให้ใครเอากล้วยมาให้นะ บ้างบ้างเหรอนู่นเหรอ ฮะโอ้ยต้องไปหาแล้วเราเอากล้วยมาให้ตอนไหนเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายคลิปไปเลย เออถ่ายคลิปนี่ครับบิ๊กนะครับบิ๊กครับโอ้ยตัวนี้รถแรงเนี่ยเอากล่องออกไงรถแรงรถแรงตอนนี้ไม่ทันนะ ทันไหม นะวันที่สี่เจอกันนะ เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นระบบ
อ่าเต็มระบบไปตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวไปไปสัมภาษณ์บังก่อน นี่ฮะ อันนี้เป็นบังมิงนะครับผม ว่าไงบัง บังใครเอากล้วยอ่าดีครับผมอ่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับทุกคนนะครับ
อ่านี่ใครเอาเอากล้วยกล้วยใครเอาเอาไง
อ่าทีมมะนาวหวาน อันนี้เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะให้ให้หัวหน้าประธานนะประธานหนุ่มอ่ะ
ฮะ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปถ่ายไปถ่ายคลิปมาเลยเอ้ยไอ้กล้วยใครวะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับบังเดี๋ยววันที่สี่นะวันที่สี่เจอกันนะ
วันที่สี่เจอกันแต่วันที่หนึ่งอ่ะอย่าลืมนะ
อ่า อย่าลืมนะอะไรเหรอ
อย่าอย่าลืมอย่าลืมวันที่หนึ่ง
อะไรเหรอบัง
นะ
วันที่หนึ่งอะไร
อ่าวันที่หนึ่งเนี่ย ประธานกับลูกทีมนะ
อ่า
อ่าอันเนี้ยอันนี้ประธานกับลูกทีมมีข้อตกลงกัน
อ๋อมันเป็น อ๋อรู้แล้วมันคือความลับของพวกเราใช่ไหมอ่า
มันไม่มีความลับหรอกแต่ว่ามันการวางแผนไงว่าเราจะ
อ่า
เตรียมอะไรไปบ้างแล้วก็
อ่าจัดไป
อ่าเราจะออกทริปว่ามีสองสองเป็นทีมเดียวกันแหละแต่ว่าเป็นพุทธกับอิสลามไงก็ต้องตกลงกันแต่ต้องหารือกันไง
อ่าแต่เราก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนกันนะอ่า
อ่าเป็นเพื่อนกันนั่นแหละจะไม่แยกพวกไม่แยกอะไรแต่ไปด้วยกันนี่แหละ
อ่าฮะ จัดไปครับผม
อ่า
บิ๊กว่าไงบิ๊ก <laughs> โอเคครับเอาไว้เจอกันครับโอเค